มี โอ้ย
ห้าบาท หนึ่งกิโล คนละ แต่มันใส่ถุงยังดีนะ
อันนี้ซื้อมหาลัยไงไม่มีกล่อง
มหาลัยซื้อไปเท่าไหร่
ดีนะไม่จับได้ผู้ชายจับได้ผู้หญิงเฮ้ยเชล
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเปิดเผยอีก
เชลเมื่อไหร่เชลเดี๋ยวใครมาเปิดดูก็รู้หมดอีพวกมันนี่เปิดยี่สิบแปด ยี่สิบแปด
ไม่ใครได้แตะมือถือหรอก
แปดยี่สิบแปด
นอกจากจะล่วงพื้น
ของไปรษณีย์ยี่สิบแปดของทางร้าน
เออหนูก็วางไว้ แหมเมื่อกี้แม่งมือไม่มีใครเก็บให้แก แกต้องเก็บเอง
ว่าเมื่อกี้มันก็สวยแล้วนะ
ไม่แค่มันไม่ได้ใจ แม่นี่ทุกช็อตเลยนะแก เดี๋ยวก็ด่าเลย
เสร็จแล้วไปขอทุนคืน
ใช่
สี่พันห้าสิบสี่คนก็ไปซื้อที่ร้านเจเล้ง
น่าสี่พัน
เพื่อ
แต่เขาบอกว่ามันใส่ไม่ได้แน่เลย นี่คือของ
เชลมันมีรูปที่แบบว่าถ่ายแล้วมันย้อนแสงอ่ะ
อะไรนะ
แก้ได้ปะ
แต่ความเติมก็มีแต่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แหมจะได้หรอ
เชลขอร้องอย่าเอาไว้ตรงเนี้ยมาแล้วก็ตรงเนี้ย
อย่าโทษกล้องเลยครับ
มุมดีๆ
นกต้องไปทำสวยเอง
มุมดีๆมีเยอะแยะไม่ถ่าย
ถ้ามันแอบถ่ายอย่าหวังว่าถ้ามันแอบถ่ายอย่าหวังว่าจะออกมาดี
พยายามอย่างเงี้ย
นี่ดูคนเรียบร้อยกว่านี้ไหม
ก็มองสิ่งนี้
มันก็แค่ก่อน กี่ภาพแล้วอ่ะเจอภาพหลุดออกมามีกี่ภาพเลย แพงไหมเนี่ย
ดีใจนะเนี่ยไม่มีเพื่อนอย่างนี้
ก็
ไม่ถึงห้าร้อยนะ แหมตาตกใจน่ารักใช่ไหม
เมื่อกี้แม็กอยู่อ่ะมันไม่เห็นเลย
เป็นไรวะเนี่ย
นั่นอ่ะ ค่ะ